ถนนใหญ่ถิ่นไทยพวนหอมหวนกลิ่นดินสอพอง
ดินสอพองไม่มีหมดจากลพบุรีแต่จะไม่มีสถานที่ขุดต่อไปในอนาคตข้างหน้าเราก็ไม่แน่ใจว่ามันจะหมดไปในช่วงไหนแต่เวลานี้ยังพอมีทำกันอยู่
ตอนนี้วันนี้ GumnerdThai จะมาพาชมวิธีการทำดินสอพองนะคะ ดินสอพองของเราเนี่ยสรรพคุณของเขาเนี่ยมันมีมากมาย มีขั้นตอนของมันอยู่หลายขั้นตอนมากๆเลย มาชมกันค่ะ สวัสดีค่ะท่านนายกบอลท่านนายกบอลช่วยแนะนำนิดนึงว่าที่แห่งนี้ทำไมแบบว่ามันมีดินสอพองเยอะขนาดนี้
ที่แห่งนี้เป็นจุดเริ่มต้นของดินสอพองนะครับแหล่งวัตถุดิบก็คือดินดิบเนี่ยจะอยู่บริเวณตำบลดินสอพองที่จะเป็นดินที่ดีและมีคุณภาพดินสอพองก็ทำกันมายาวนานแล้วครับก็ทำมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษตำบลที่ทำดินสอพองจริงๆก็จะมีแค่ตำบลถนนใหญ่และตำบลทะเลชุบศรเท่านั้นนะครับที่จะทำดินสอพองแบบนี้นะครับ
คุณลุงสมปองช่วยบอกสรรพคุณของดินสอพองหน่อยสิคะใช้ทำอะไรได้บ้าง
คุณประโยชน์ของดินสอพองนั้นนะครับเด็กรุ่นใหม่จะคิดว่าเอาไปเล่นในช่วงเทศกาลสงกรานต์ไปปาแป้งให้หน้าขาวสนุกสนานเฮฮาแต่จริงๆแล้วคุณประโยชน์มากมายเลยทีเดียวเช่นยาเม็ดเขาก็จะไปเป็นส่วนประกอบเป็นเวชภัณฑ์ที่สามารถเป็นตัวยาได้เคมีภัณฑ์สีทาบ้านสีน้ำสีอะไรต่างๆเนี่ยดินสอพองเป็นส่วนประกอบยาฆ่ามดฆ่ามอดฆ่าปลวกอะไรต่างๆเนี่ยดินสอพองเป็นตัวประกอบผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับที่ว่ามีชื่อเสียงจะแป้งอะไรต่างๆเนี่ยดินสอพองเนี่ยเป็นตัวหลักครับเพราะฉะนั้นคุณประโยชน์ของดินสอพองมีมากเลยทีเดียว การทำดินสอพองนะครับของบ้านหินสะก้อนนะครับเป็นการที่สืบสานกันมาหลายชั่วอายุคนแล้วรุ่นสู่รุ่นดินสอพองเนี่ยจะมีมาตั้งแต่สมัยแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชตามประวัติความเป็นมาที่ผู้เฒ่าผู้แก่ได้พูดคุยกันมาดินสอพองนะครับแต่แรกเลยเกิดจากการขุดบ่อน้ำเพื่อเอามาใช้ในเมื่อขุดลงประมาณ4เมตรหรือ5เมตรเนี่ยก็จะเกิดไปเจอดินขาว
พอหลังจากที่เราขุดเจอดินแล้วเราต้องทำยังไงบ้างคะ
เอาดินสอพองที่เรามีเนื้อดินแล้วเนี่ยเอาลงในบ่อแล้วเราก็สูบน้ำจากคลองชลประทานขึ้นมาแล้วก็เราก็จะมีตะแกรงกองก็ตักน้ำที่ข้นๆนะมาใส่บ่อพักก็รอจนกว่าดินจะตกตะกอนในเมื่อดินค้างไป1คืนนะครับดินจะตกตะกอนแล้วเราก็จะดูดน้ำใสๆออกไปแล้วก็ทำอย่างนั้นหมุนเวียนเติมไปเติมไปจนเนื้อดินขึ้นมาเกือบเต็มบ่อแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้จนเอามือลงไปคุยเนี่ยข้น
กว่าจะเต็มบ่อเนี่ยโดยประมาณกี่วันคะ
ก็ประมาณ3วันครับถึงจะทำการหยอดได้เราก็ทำการหยอดนะซึ่งเป็นลานที่เราเห็นอยู่เนี่ย ถ้าเป็นดินดอกเนี่ยใช้เวลาก็ประมาณ1วันหยอดเช้าเย็นสามารถเก็บได้แต่ถ้าเป็นดินแผ่นก็ต้องใช้เวลาถึง2วัน3วันแต่ก่อนนะที่ชาวบ้านทำเนี่ยก็จะลักษณะเป็นกลวยเล็กๆอันเดียวเนี่ยเอามาก็จะใช้นิ้วโป้งกดลงไปก็จะได้ทีละ1ดอก1ดอก1ดอกต่อมาเราก็มีการพัฒนาขึ้นเป็นกล่องแบบเมื่อสักครู่นี้ที่หยอดให้ดูหยอดมาครั้งละ75ดอกก็มี50ดอกก็มีมันจะไวขึ้นเมื่อหยอดแล้วใช้ระยะเวลาอันพอสมควรที่ดินดอกแห้งแล้วตอนนี้อยู่ในขั้นตอนบรรจุภัณฑ์บรรจุในถุงพลาสติกเนี่ยน้ำหนัก10กิโลง่ายสะดวกกับการขนย้ายหรือว่ามีลูกค้ามาซื้อติดต่อในการทำดินสอพองเนี่ยแต่ว่ายากก็ยากมันจะหนักไปด้านใช้แรงงาน
สำหรับใครที่สนใจท่องเที่ยวสไตล์กำเนิดไทย สไตล์กำเนิดไทยก็จะท่องเที่ยวในเชิงประวัติศาสตร์ เชิงประเพณี เชิงวัฒนธรรม เชิงธรรมชาติ เดินตลาดเช้า ทานอาหารท้องถิ่นแบบที่ชาวถิ่นเขาทานกัน อยากเห็นว่าวิถีคนในชุมชนเขาทำอะไรกันบ้าง มีสินค้า handmade ดีๆอะไรบ้าง เห็นตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำ ติดต่อสอบถามมาที่กำเนิดไทยได้เลย กำเนิดไทยพาเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นเช้าไปเย็นกลับแบบ one day trip 3 วัน 2 คืน 2 วัน 1 คืน ได้หมด รับรองยังไงก็สดชื่น แล้วพบกันนะคะ